กราบสวัสดีครับเนี่ยพบกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์นายช่างเล็กครับในวันนี้นะครับที่ผมอัดคลิปวิดีโออยู่ก็เป็นวันที่ดีที่สุดอีกหนึ่งวันนะครับก็คือว่าช่องของนายช่างเล็กนะครับมีคนกดปุ่มติดตามครบ หนึ่งแสน คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีกันมาโดยตลอดนะครับและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะขอมาตอบคำถามให้กับเพื่อนท่านหนึ่งนะครับที่เคยคอมเมนต์ถามผมไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำการเชื่อมนะครับเหล็กกล่องที่มีขนาดแตกต่างกันให้เป็นมุม เก้าสิบ องศานะครับเราสามารถที่จะทำการเชื่อมโดยเทคนิคแบบไหนได้บ้างนะครับผมก็จะขอตอบคำถามให้กับเพื่อนท่านนี้โดยการทำเป็นคลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันด้วยครับ ส่วนของเหล็กที่ผมนำมาสาธิตในวันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสี่เส้นสองคู่นะครับคู่แรกก็จะเป็นเหล็กหน้ากว้างสามนิ้วนะครับคู่กับเหล็กหน้ากว้างหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับส่วนคู่ที่สองครับจะเป็นเหล็กหน้ากว้างสองนิ้วคู่กับเหล็กหน้ากว้างหนึ่งนิ้วครับถ้าเราจะทำการเชื่อมนะครับเหล็กที่มีขนาดแตกต่างกันแบบนี้เป็นมุมเก้าสิบองศานะครับเหล็กจะต้องมีด้านใดด้านหนึ่งนะครับที่มีขนาดเท่ากันครับผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ เหล็กหน้ากว้างหนึ่งนิ้วครึ่งตัวนี้นะครับจะมีหน้ากว้างหนึ่งนิ้วครึ่งคูณหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับส่วนของเหล็กที่มีขนาดสามนิ้วตัวนี้นะครับก็จะมีหน้ากว้างสามนิ้วคูณหนึ่งนิ้วครึ่งเช่นเดียวกันนะครับเท่ากับว่าส่วนตรงนี้นะครับจะมีขนาดหน้ากว้างเท่ากันนั่นเองครับส่วนของเหล็กที่มีขนาดหน้ากว้างสองนิ้วตัวนี้นะครับ ก็จะมีขนาดนะครับหน้ากว้างหนึ่งนิ้วนะครับคูณสองนิ้วส่วนเหล็กที่เราจะมาทำการเชื่อมนะครับก็จะมีขนาดหน้ากว้างหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วครับ เหล็กทั้งสองคู่นี้นะครับจะมีขนาดหน้ากว้างเท่ากันอยู่หนึ่งด้านนะครับ และในขั้นตอนในการขีด mark ตำแหน่งเพื่อทำการตัดเป็นมุม สี่สิบห้า องศานะครับให้เพื่อนๆทำการวัดนะครับจากส่วนปลายของเหล็กลงมาอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการขีดด้วยฉากให้ครบทั้งสี่ด้านเลยครับ ขนาดหนึ่งนิ้วตรงนี้นะครับก็จะมีขนาดเดียวกับเหล็กที่เราจะมาทำการเชื่อมนะครับถ้าเพื่อนๆจะทำการเชื่อมเหล็กที่มีขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งก็ทำการวัดลงมาหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ และในขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เพื่อนๆทำการขีดจากมุมเหล็กตรงนี้นะครับมาจนถึงเส้นที่เราทำการขีดเอาไว้ตรงนี้นะครับ โดยการขีดเป็นมุม สี่สิบห้า องศาด้วยฉากนะครับ พอเราทำการขีดได้แบบนี้แล้วนะครับในส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับก็คือส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการตัดนะครับเอาส่วนตรงนี้ออกไปนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆทำการขีดแบบนี้ให้ครบทั้งสองด้านก่อนนะครับ พอผมทำการขีดครบทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับและในขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราก็จะไปทำการตัดนะครับในส่วนที่เราไม่ต้องการตรงนี้ออกให้หมดเลยนะครับเหลือเพียงแค่มุมที่เราทำการขีด สี่สิบห้า องศาตรงนี้ไว้อย่างเดียวครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการตัดเหล็กนะครับที่เราจะมาทำการเชื่อมหนึ่งนิ้วตัวนี้ให้เป็นมุม สี่สิบห้า องศาด้วยนะครับ หลังจากที่ผมทำการตัดในส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็พร้อมที่จะทำการเชื่อมเป็นมุม เก้าสิบ องศาให้กับเหล็กที่มีขนาดแตกต่างกันแบบนี้ได้แล้วครับ และส่วนของเหล็กที่มีขนาด สาม นิ้วนะครับ ผมก็ทำการตัดแบบเดียวกันนะครับ จะแตกต่างกันแค่ว่าผมทำการวัดลงมาอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วครึ่งนะครับ ให้มีขนาดเท่ากับเหล็กที่เราจะมาทำการเชื่อมนั่นเองครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะไปทำการเชื่อมนะครับ เหล็ก สอง นิ้วติดกับเหล็ก หนึ่ง นิ้วตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ หลังจากที่ผมทำการเชื่อมนะครับ แล้วก็ทำการเจียเก็บชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวชิ้นงานของเราก็จะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ในแนวการเชื่อมนะครับ ก็จะแนบสนิทกันทุกจุดนะครับ มีความสวยงามแข็งแรงนะครับ ส่วนของแนวการเชื่อมนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการเชื่อมได้ทั้งหมดหลายจุดนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะทำการเชื่อมแนวตรงนี้ไล่ลงมาเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะทำการเชื่อมด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของด้านบนตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับชิ้นงานของเรานะครับ
สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่การแนะนำเทคนิคการเชื่อมเหล็กที่มีขนาดแตกต่างกันแบบนี้ให้เป็นมุม เก้าสิบ องศานะครับอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามทฤษฎีทุกอย่างนะครับหรือว่ามีข้อผิดพลาดใดๆก็ตามนะครับก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ได้เป็นช่างนะครับหากเพื่อนๆท่านใดที่รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามนะครับแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ